สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
น้องน้ำมนต์ วันพุธแล้วเป็นวันอะไรอีก วิสาขบูชาเป็นวันอะไร ทำไมต้องทำไมต้องเรียกวิสาขบูชา
เฮ้ย
ว่าเป็นวัน
บาดทีนี้เดี๋ยวหาผู้นั้นผู้นี้แล้ว
วันนั้นวันที่มีเหตุการณ์อะไรคะ วันที่มีเหตุการณ์อะไร
ตายแล้วบาดที่นี่ โอ้ย เป็นวันอะไรคะ โอ้ย
เป็นวัน
น้ำมนต์ ถามแพ่ว่าเสร็จแล้วแพ่ว่าน่ะ
ตรัสรู้ปรินิพพานของ พระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม
เป็นวันพุธถามแพ่ว่าดูแพ่ว่าได้บ่
แม่ลารู้ไหม
กี่รูปมารวมตัวกัน
นั่นหนูจำไม่ได้ปะนะ มันจำได้แต่สีกาสังหนัก
พระอรหันต์มาชุมนุมกันตั้งพันกว่าองค์
กูรู้ โอ้ปะได้แท้เนาะ ป้องอีหลีปะนี่ ยายวิทยุ วิทยุฟังอีหลี
บ้านนี้นี่เลยมัน
นี่
อากู
ฮะ
นี่นี่นะ
นี่แหละ
เอาไม่นี่ก็ไม่ได้จอย
โอที่
เออบ้านเขาเลย นี่จอย นี่เป็นจอย นี่โผง
ตอนนี้วันพระใหญ่นะคะวันนี้วันวิสาขบูชา
เอาไอ้ว่ามันข้าเจ้าเป็นคนในเมือง
พ่อเลยบ้านคนหนึ่ง รอวัดหาวัดข้างหน้าแล้วเขาบอกไปที่ตรงหน้า
ไปเห็นเงี้ยนใหญ่
วันนี้ซ้อมมานะคะไม่มีงานแต่ว่าซ้อมมา ดูแลบอสค่ะมาเป็นกำลังใจให้บอส
มีเกิ่งแจ้งแม่มันต้องใส่เน็ต
อาจจะแซ่เป็นจุดเร็ว
แจ้งโปวันค่ะ บอกพี่น้องเลยเร็ว แจ้งโปวันค่ะ
เอาลองมือกระดาษแต่ใช่เอา
มามาจุดเร็วมาจุดใหญ่ฝนตก
ยาเฮ็ด
มือนั่นอากาศไออาร์นี่ละจนว่าสอด
แต่ใช่กับยาเฮ็ดยาเฮ็ด
เขาต้องให้
โตยังเดียว เออเอาผู้บริสุทธิ์มาจุดบังกันอ่ะเร็วๆจะขังหรือบ่ขัง
ลูกกองย้ำว่าขังนี้จุดสองกองไม่ได้
สิขังหรือบ่ขังนี่
นี่ละเขียวเงาๆอยู่ดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวฝนตกเด้อ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็ได้เมื่อนี้
ลูกโมเมนคน
ปูแก้วเต็มมันบ่ที่ไปรับทางนั้นเราสิว่าปูแก้วบ่ ใหญ่ตกเด้อปูเด้อฝนก็ได้
ผม